ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาสวยน่ารัก ฝันเห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาสวยน่ารัก แปลว่า ตอนนี้มีคนอายุน้อยกว่า แอบอิจฉาริษยา ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเนี่ยต้องสู้ชีวิต มีอุปสรรค เป็นช่วงที่คุณน่ะมีอุปสรรคในการทำงาน มีคนอายุน้อยกว่าแอบอิจฉา ท่านจะทำงานเก็บเงินช่วงนี้ได้เยอะ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีผู้หลักผู้ใหญ่ ฝันเห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาสวยน่ารักแปลว่า ตอนเนี้ยมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคน ทั้งผู้หญิง ผู้ชาย คนแก่ เมตตาเอ็นดูท่าน ท่านได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ เลขนำโชค หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ขอให้ท่านโชคดีค่ะ